สีทองอลามเลย นี่เจ๊ต่ายพามากินบุฟเฟ่ผลไม้ที่ตึกใบหยกสกายขึ้นชั้นสิบแปดเลยนะ นู่นนู่นนู่นตัวนู้น ใครชอบทุเรียนนะเขาจะเอาทุเรียนอ่ะมาทำหลากหลายเมนูเลยมีแกงทุเรียนด้วยมีต้มยำทุเรียนด้วย
แปดสิบสี่ชั้น
ที่จองไว้ค่ะ เขาก็จะให้คูปองมาแล้วก็มีบัตรคิวแล้วก็มีสายรัดข้อมือ ได้คิวที่สอง อ่ารอรอคิวที่สอง
หมายเลขหนึ่งอยู่ไหมคะ ไม่อยู่นะคะขอเป็นสองขีดห้า ของเราเวลาสี่โมงครึ่งนะคะทุเรียนมีสองฝั่งนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไปเลยไปเลยนานาเมนูทุเรียนวันละพันตันครึ่ง <laughs> เออตันครึ่งตันครึ่งเอาอะไรก่อนดีเอาไกลๆก่อนค่อยมาใกล้ๆเอาห่ามห่ามค่ะ
เป็นหมอนทองนะคะ
ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พิซซ่าทุเรียน ผัดไทยทุเรียน แปลกไหมผัดไทยทุเรียนมีกี่เมนูคะเมนูทุเรียน
มากกว่า สามสิบ ค่ะถ้าเฉพาะทุเรีย้นยังไม่รวมผลิตภัณฑ์ผลไม้อื่นๆ
โอ ต้มข่าทุเรียน นี่นี่นี่ อันนี้แกงเผ็ดทุเรียน upside down ทุเรียน เอาฟองดูไปเลยดีกว่า
ทุเรียนตรงนี้ได้เลย
อ๋อซอสทุเรียนแล้วก็ซอสมะม่วง อันนี้ก็เป็นทุเรียนเชื่อม ทุเรียนย่างเอาเลยดีกว่าแต่มือจะหมดเดี๋ยวเราค่อยมารับไหม
เดี๋ยวค่อยมารับค่ะเดี๋ยวทำไว้ให้นะ
อ่าค่ะ ทุเรียนย่างเขาจะมีน้ำราดน้ำซอสราด เอาอีกเอาอีกยังไม่เต็มโต๊ะ <laughs> เดี๋ยวกินทีเดียว เคฟซอสมะม่วง เดี๋ยวค่อยมาเอาตรงนี้ หรือว่ารับข้าวเหนียวทุเรียนไปเลย ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวค่อยมาเอาอย่างอื่นต่อ เฮ้ยของหวานเอาไปเลยดีกว่า หูน่ากินสุดๆเลยอะมีแตงโมมีมีแก้วมังกร นี่เคฟเย็น เคฟทุเรียน เราไปกินก่อนเต็มโต๊ะแล้วแหละ ที่โรงแรมใบหยกสกายคนละห้าร้อยเก้าสิบบาทก็คือมีเฉพาะช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นคือหลังจากนี้ก็คือมีตลอดทั้งปีแหละแต่ว่าจะเป็นเมนูไม่ใช่ทุเรียนก็คือจะเป็นผลไม้ชนิดอื่นนะมีตลอดทั้งปีแต่ถ้าเป็นทุเรียน fever นะก็เฉพาะสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นยังเอามาไม่ครบเลยแต่เต็มโต๊ะแล้วเลยต้องพอก่อนเดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่นี่ผัดไทยทุเรียนไม่ปรุงด้วยลองชิมรสชาติเพียวๆเลยมีเนื้อทุเรียนมาหย่อมๆ <laughs> ทุเรียนนะใช้วันละตันครึ่งต่อวันอะเพื่อมาทำหลายๆเมนูเนี้ย อืม ต้มยำน้ำข้นทุเรียน ต้มยำทุเรียนน่ะก็คือทุเรียนจะหวานๆมันๆอยู่แล้วใช่ป่ะอืมน้ำต้มยำก็คือน้ำต้มยำเขาจะทำรสชาติไม่จัดคือพอกินแล้วก็เหมือนต้มยำกับทุเรียนอ่ะแต่ทุเรียนที่เนี่ยแบบกรุบๆมันๆบอกไม่ถูกคล้ายๆกินมัน พิซซ่าทุเรียนดีกว่าใส่ซอสมะเขือเทศมาด้วย อืม อืมคือจะบอกว่าทุเรียนที่เขาเอามาแปรรูปทำเมนูหลายๆอย่างนะกลิ่นไม่เหม็นไม่ชอบกลิ่นทุเรียนนะไม่ต้องกลัวเลยกลิ่นไม่เหม็นเนี่ย ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นเลยอ่ะแล้วพิซซ่าทุเรียนนะได้ความมันมันมันหวานมันของทุเรียนอ่ะอืมอร่อยอ่ะ อืมต้มข่าทุเรียน คือที่เนี่ยแกงเขาจะทำไม่เข้มข้นมากเพราะว่าเดี๋ยวรสชาติจะมาตีกบกับทุเรียนใช่ป่ะแต่ว่าแกงแกงที่เขาเอาทุเรียนมาทำอ่ะจะใช้ทุเรียนแบบหำๆทั้งหมดเลยนะเนี่ยดูดูดู อืม อืม ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นไม่เหม็นทุเรียนเลยอ่ะแปลกอ่ะไม่มีกลิ่นเหม็นทุเรียนเลยอ่ะเหมือนกินมันต้มขิงมากกว่าให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะไม่มีกลิ่น confirm ไม่เหม็นเหมือนกินขนมมากกว่ากินของคาวอ่ะ แกงเผ็ดทุเรียน ก็เป็นแกงกะทิเนี่ย แล้วใส่ทุเรียน เมื่อกี้ได้หมอนทองมาหวานมันมากเจ๊ต่ายชอบกินแบบหำๆไม่ชอบกินแข็งไง แต่เป็นไส้ครีมอยู่ข้างในนะเป็นไส้ครีมทุเรียน แต่เอแคลทุเรียนอ่ะมีกลิ่นทุเรียนนิดนึงอาจจะเกิดจากการไปอบไงใช่ป่ะก็เลยมีกลิ่นแต่ว่าเมนูอื่นอาจจะไม่ค่อยมีกลิ่นอันนี้มีกลิ่นทุเรียนชัดเจนแต่เนื้อเป็นดุ้นๆเลยอันนี้สังขยาทุเรียน หวานมันอร่อย นี่เคฟเย็นทุเรียน อร่อยอะ ไม่เหม็นทุเรียนเลยอร่อยมาก ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวย่างทุเรียนโอ้แต่ข้าวเหนียวละเอียดเนื้อเนียนมากเลยอะ อืมทุเรียนย่างราดด้วยน้ำซอสทุเรียน อืมคือรสชาติอะทุเรียนจะจืดๆแต่ว่าน้ำราดอะจะหวานทุเรียนนี่แทบไม่มีรสชาติความหวานเลยอะไม่รู้ว่าทุเรียนพันธุ์อะไรแบบรสชาติจืดๆเลยอะแล้วเวลากัดเข้าไปอะมันจะเหนียวเหนียวหน่อยนึงแต่ข้างในมันจะนุ่มๆมันก็หวานด้วยน้ำซอสที่ราด อืมแปลกดี เค้กทุเรียน เค้กทุเรียนอะข้างหน้าจะมีรสแบบหวานๆอมเปรี้ยวนิดนึงแต่เค้กนุ่มมากนี่นี่นี่เนื้อทุเรียน เครปทุเรียนในนี้เครปซอสทุเรียนไส้อยู่ตรงกลางนะไส้น้ำซอสนี่นี่นี่เยิ้มเยิ้มอยู่ตรงกลาง อืม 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 ที่นี่มีก้านยาวด้วยเจ๊ต่ายได้มาสองพู แหว่งไปแล้วเมื่อกี้ชิมไปหวานมันหอมมากไม่เหม็นด้วยอร่อยก้านยาว อร่อย เจ๊ต่ายได้มาอีกแล้วอีกพันหนึ่งพันพวงมณีลูกกระเปียกมีน้อยด้วยมีน้อยเหมือนของเล่นเลยอะเอามือเลยละกันนะ หวานหวานแต่ไม่ได้มันเหมือนหมอนทองเนอะเม็ดหนาเนื้อน้อย ลูกเล็กภูเล็กเนี่ยกัดไปโดนเม็ดแล้วอะ แต่เนื้ออร่อย ทุเรียนเชื่อมราดน้ำกะทิ อืม เหนียวหนึบฟองดูช็อกโกแลตผลไม้ มีเวลาแค่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้น เดี๋ยวเจ๊จะฝากรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วก็แผนที่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมละกัน เดี๋ยวคลิปนี้จบแล้วกัน ขอกินก่อน แล้วเราได้บัตรนี่นี่นี่เก็บบัตรนี้ไว้ เก็บคูปองนี้ไว้ได้ขึ้นดูวิวฟรีที่ใบหยกสกายชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ชั้น แปดสิบสาม และชั้น แปดสิบสี่ ตอนเวลาไหนก็ได้ภายในวันนี้นะ เจ๊กะว่าเจ๊จะไปดูพระอาทิตย์ตกบนยอดยอดตึกตอนกลางคืนเดี๋ยวเจ๊จะพาไปเดินช้อปปิ้งประตูน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวหกโมงนะค่อยขึ้นไปข้างบนกันจอดรถได้หกชั่วโมงต้องเอาบัตรเออบัตรจอดรถนะไปสแกนที่เคาน์เตอร์ข้างบนนะจอดได้ฟรีหกชั่วโมง
เปลี่ยนลิฟต์ที่ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดนะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ แต่เดี๋ยวต้องไปต่อลิฟต์ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด เพื่อไปชั้นบน แปดสิบสาม และ แปดสิบสี่ แสงกำลังแสบตาเลยพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วดูสีทองอลามเลย
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ